น้องเสียงโอเคนะ
ฝากซันถือ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
การฝากถือมือถือ
ซันซันฝากถือมือถือนี่ได้ไหมลูก
อัดอัดเสียง
เอาตูดขึ้นไหม
เออ
แป๊บนึงครับ
เอาแล้วนะ
ไปกับหัวเร็วมาก
สีดำ
ปิดเพลง เออเพลงเบา
สีแดงมันเป็นยังไงอะพี่
หัวหน้า
เอาเลยไหม
เอานะ
อ่ะ
เอาซันค่ะ Power Ranger ยังไงคะวันนี้เรามาร่วมงาน
ผมเป็นตัวแทนสีดำครับผมสีดำจะมีความเป็นเพย์บอยครับนิดนึงนิดนึงแต่ตอนนี้เราไม่มีละ
เออ อืม เออ
มันก็แบบว่าเป็นเป็นคนที่ลบเก่งอะไรเงี้ยครับเราเป็นแฟนตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืม เรียกว่าเป็นขวัญใจแบบ เด็กผู้ชายวัยรุ่น
อุ้ยทุกคนต้องดูนะครับเด็กเด็กผู้หญิงก็ต้องดูเพราะมีสีชมพูเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่ะเป็นไงบ้างครับพอได้มาเป็นภาพยนตร์แล้วจากการ์ตูนที่เราเคยดู
อยาก เออ
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนฝันตอนเด็กกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับพี่เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมชอบชื่นชอบอยู่แล้วเพราะเป็นเป็นการ์ตูนหรือเป็นหนังที่แบบทุกคนต้องชอบทุกคนต้องดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ค่ะก็ ชวนมาดูหน่อยค่ะหนังแบบ Power Ranger
ก็อยากให้ทุกคนนะครับกลับมาดูอีกครั้งเหมือนกับ reunion แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นเหมือนไอดอลของทุกคนที่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มาดูกันเยอะๆครับผม
ค่ะพี่ซันออกงานบ่อยจังเลย
ช่วงนี้
ช่วงนี้เรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ไม่บ่อยหรอกครับ
เรียกว่าทุกวันเลยไหมคะพี่เห็นเข้างานออกงาน
ก็เกือบๆครับ
อืมมีแบบงานโครงงานคู่ติดต่อเข้ามาไหมคะกับพี่ต้นหอม
มีครับแต่ตอนนี้คิวยังไม่ได้ครับคิวเขาฮอตมากเลยครับแต่ผมยังว่างอยู่
อืม <laughs> หลังจากที่แบบกลับมาแบบเออคืนดีกันอะไรอย่างนี้ตอนนี้สัมพันธ์แบบว่าหวานกว่าเดิมหรือว่าอะไรไหมเอ่ย
ก็หวานขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
วันนี้เห็นว่ามาด้วยกัน
หรือเปล่า
วันนี้เหรอครับ
เห็นมาด้วยกันด้วยวันนี้
วันนี้ จริงเหรอ
ติดกันมาก
เออมาด้วยกันมาด้วยกัน
มีคนแอบเห็นมีคนแอบเห็น
อ่ามาด้วยกันมาด้วยกัน
เหมือนตัว
มาด้วยกันแต่มาคนละงาน
อ๋อเหมือนตัวติดกันมากขึ้นไหมคะแบบมีเวลาว่างก็เจอกันตลอด
ตัวติด
อ๋อก็ก็ไม่หรอกครับจริงๆผมถ่ายละครอยู่ที่เอ่อ เซ็นทรัลพระรามเก้าครับ
ค่ะ
แล้วผมต้องมางานที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ต้องกลับไปถ่ายละครต่ออะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็เลยแวะมารับครับ
อืม
ที่บอกว่าหวานขึ้นนี่มันหวานขนาดไหนคะซัน
อ๋อ
ก็เหมือนก็เหมือนแรกๆที่เป็นแฟนกันนะครับ
แสดงว่าตอนนี้เหมือนเราเคลียร์ทุกอย่างสบายใจทุกอย่างแล้วก็เลยความรู้สึกทุกอย่างเลย
อ๋อ
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิมได้
ครับครับใช่ครับ
จีบกันใหม่อะไรอย่างนี้
โอ้ไม่ถึงกับขั้นจีบหรอกครับพี่
เออ <laughs> แต่คนก็แบบหวังว่าแบบรูปคู่ในไอจียังไม่กลับมาสักทีคนก็เลยแบบเหมือนเอ๊ยยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อรูปคู่เดี๋ยวเอาไว้เวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆผม
เออ
พอลงรูปคู่ไปเดี๋ยวมันจะมีกระแสมาอีกว่าแบบ สร้างสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราเอาไว้เวลาที่เหมาะสมดีกว่า
อืม
เป็นเพราะตอนนี้เรายังไม่พร้อมใช่ไหมครับพี่ซัน
อืม
จริงๆก็พร้อมนะครับแต่ผม ตอนนี้ผมก็เริ่มค่อนข้างแคร์สังคมแล้วพี่
อืมอืมอื
เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆกระแสตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แรกๆอะไรเงี้ย
เหมือนซันก็ไม่ลงพี่หอมก็ไม่ลงแบบตกลงกันว่ายังไม่ลงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็ก็ก็ไม่ได้ตกลงอะไรเป็นกิจจลักษณะครับคือเรารอช่วงเวลาที่เหมาะสมช่วงเวลาที่แบบว่าทุกอย่างมันพร้อมอะไรเงี้ยฮะ
เออ เออแต่แฟนคลับก็รอมากเลยเรารู้สึกยังไงว่างให้ก็
ใช่ใช่ทุกครั้งที่ลงรูปเดี่ยวก็จะถามหารูปคู่ตลอด
เออ
ตอนนี้ถือว่ากลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อย่างของที่ว่ากระแสไม่ค่อยดีนี่คือเรามีการคุยกันอะไรยังไงบ้างไหม
อืม
ก็มีมีการดูบ้างครับเขาก็บอกว่าแบบ อย่าไปอ่านเยอะอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามดูแล้วก็อะไรที่อะไรที่มันอ่านแล้วเตือนใจเราเราก็อ่านไว้อะไรที่อ่านแล้วมันบั่นทอนเราก็ไม่อ่านดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แปลว่ากระแสทางสังคมโซเชียลค่อนข้างมีผลกับการตัดสินใจเราด้วยหรือเปล่าครับ
เรา
จริงๆก็ไม่มีหรอกครับมันอยู่มันอยู่ที่ว่าผมเป็นเออมันอยู่ที่ว่าเรื่องเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนนะครับจริงๆเราอ่านไว้เป็นความรู้เฉยๆอะไรเงี้ย
แต่อย่างคู่เราตั้งแต่ก่อนจีบกันจนมาเป็นแฟนกันก็เป็นกระแสสนใจตลอด
ครับ ครับครับ
ทำให้เราต้องระวังตัว
กดดันไหมคะแบบใช้ชีวิต
เหมือนเหมือนเหมือนคู่เรามีคนมีคนคอยคอยให้กำลังใจคอยเชียร์เยอะครับ
อืมแต่ก็ไม่ได้กดดันที่เขาจับจ้องมองว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้กดดันครับคือผมกับเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบแบบเรามีความรู้สึกดีๆต่อเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นแฟนกันแค่นั้นเองครับแต่มันผิดที่ว่าเราเป็นคนของประชาชนแค่นั้นเองครับ
อย่างก่อนใต้เอ่อก่อนหน้านี้ต้นหอมเหมือนจะแบบว่ายังไม่กล้ากลับมาสนุกสนานอะไรมากมายเลยเขากลัวเหมือนไม่สำนึกอะไร ตอนเนี้ยเขาจำกลับมาสนุกสนานได้เหมือนเดิมเต็ม
มา
เขาก็
ที่หรือยัง
ร่าเริง
เขาก็สนุกสนานแล้วนะครับตอนนี้
เออ
แปลว่าเขาก็สบายใจแล้วเลย
สบายใจครับ
กลัวคนมองไหมว่าแบบเป็นผู้ชายขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่หอมงอนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยจริงๆไม่งอนหรอกครับจริงๆผมก็ปกติครับก็ยังคุยด้วยเหตุผลเหมือนเดิมผมไม่ใช่แบบเด็กที่งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับมันก็เป็นเป็นแค่ช่วงเวลาที่เราต้อง
เออ
รอแผลเราหายอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ
อืม อืมตอนนี้ก็ happy ดีเนาะ
กลับมาครั้งนี้ถือว่าเราเข้าใจกันมากขึ้น
เข้าใจกันมากขึ้นครับทุกครั้งที่มันมีการปรับความเข้าใจมันเข้าใจกันมากขึ้นอยู่แล้วครับ
ทางสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนกันไหมคะทริปมุ้งมิ้งมีไหม
สงกรานต์รู้สึกผมไปกับที่บ้านนะครับพี่
วันเกิดด้วยใช่ไหมคะสิบสาม
ใช่เกิดสิบสามเมษายนครับ
เออแล้วชวนพี่ต้นหอมไปที่บ้านด้วยหรือเปล่า
ชวนพี่หอมไปด้วยหรือเปล่า
ยังยังไม่ได้ plan อะไรเลยครับพี่
อ๋ออะไรทำบงทำบุญอะไรอย่างงี้
ทำบุญทำบุญเดี๋ยวต้องคิดอีกทีหนึ่งครับ
แต่จะหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันสองคนอะไรอย่างงี้ไหมครับมี plan ไว้คุยกันไหมเอ่ย
อ๋อนี่ยังยังยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
โอเคไหมโอเคนะ
โอเค
นะคะ
จ้า
นะครับ
ไม่มันไม่ได้ยินน่ะไม่พูดอะไรบ้าง
เออ เรียบร้อยสงกรานต์
ซันซันซัน
หูตึงพี่แจ๊คกับหูตึง
จบไปแล้ว
สามนี้ไหลสดอยู่นะคะ
ค่ะรีบหน่อยขอสกู๊ปหน่อยนะคะขอขอ
ทานแฟนคลับดูอยู่ อินเสิร์ตก่อน
เกิดเกิดไม่ได้ยังไงวะมันไม่ได้เป็นฝา
พี่ซันครับ
หรือเรียกซันให้พี่หน่อย
ได้จ้าค่ะกล้องนี้หน่อยนะคะ
ซันซัน
จ้าค่ะ
เอาไหนซันครับต้องพี่นะอ่าโอเคหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสอง
การกล้องนี้ค่ะ อ่าขอไม้เดียวนะคะทุกคน
อ่ะพี่ซันขอภาพนิ่งสองวิ
ขอไม้เดียว อ๋อเหรอ
เอาอะไรมีเอาอะไร
จะเอาสกู๊ปของการ
อ่าไม่ได้หรอ
เออ แบบ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ